โอ้
เอามีมุมมี
สลับ
โอ้
อย่าไปบอกเขาสิครับ
อ๋อ
เออ
เอามีมุมมีมุม
พูดเสียงดังหน่อยนะครับ
อ่ะ ก่อน
ได้
อ่ะก่อนอื่น
แบบตะโกน
ขอพูดถึงปีนี้ก่อนค่ะเป็นปีที่รับทรัพย์เลยกวาดพรีเซนเตอร์แบบเยอะมากเป็นยังไงบ้างคะ
เออ
โหจริงครับรู้สึกว่า
ขออนุญาตเพิ่มเติมนิดนึงนะคะ เมื่อกี้ที่บอกว่าเป็นเทรนด์ทวิตเตอร์อันดับหนึ่งของประเทศไทย ตอนนี้คืออยู่ที่ Real Time Worldwide Trend Twitter อันดับหนึ่งแล้วค่ะ
อ๋อ
เอาโมบายด้วยเหรอครับ
โอ้
ใช่ค่ะระดับ
โอ
ไวด้วย
้
โลกเลย
ใช่เป็นโลกแล้ว
โอ้ยเยอะ
ขอบคุณ
ผมยังไม่เคยติดเทรนด์โลกเลยครับ
มากเลยครับ
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
ไปอันดับสอง
Very good very
อ๋อยินดีด้วยครับ
เยี่ยมเยี่ยม
ยินดีด้วยครับ
ขอบคุณครับ
เวอร์ไวเลย
เอ
เอาใหม่เนาะโอเคอ่ะ
อ เอาไปใหม่
อย่างที่
อ่ะเอาใหม่นะโอเคอ่ะ
อ่ะ
ที่จีจี้บอกครับ
คู่เราเนาะ ZeeNuNew คือแบบพรีเซนเตอร์มากมากเลย
เออ เป็นไงคะ
ไงบ้างเอ่ย
ต้องรู้สึกดีใจมากๆอยู่แล้วครับผมแล้วก็รู้สึกที่ทางแบรนด์ลูกค้าได้ไว้วางใจให้เราเป็นพรีเซนเตอร์แล้วก็ฝาก ฝากพวกเราแบบดูแลแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นตัวแทนเป็นกระบอกเสียงในความ
อืม
ความดีของผลิตภัณฑ์คุณภาพของผลิตภัณฑ์ครับผมรู้สึกดีมากๆครับ
อืมครับก็ต้องขอบคุณทุกๆแบรนด์เลยนะครับที่เลือกให้ผมกับเฮียมาเป็นพรีเซนเตอร์ครับก็ ถ้ามี <laughs> แบรนด์ไหนสนใจอีกก็ <laughs> ฝากด้วยนะครับ
โฆษณาตัวเองเลยเหรอฝากด้วยครับ
เออเออ จริงๆงานคู่อย่างนี้เรากวาดไปถึงเจ็ดหลักเลยไหมคะหรือว่าจะเป็นแปดหลักเลยไหมในอนาคตอะไรอย่างเงี้ยอืม
โหต้องอยู่ที่ผู้จัดการพี่ออปชั่นนะครับผม
นะ อืม อืม
อืม
ครับ
<laughs> ครับ
แสดงว่าเราพร้อมรับตลอดเลยใช่ไหม
แต่
ก็ถ้ามีเข้ามาก็ยินดีรับเสมอเลยครับ
ใช่เพราะว่าเรารู้สึกว่าแต่ละตัวก็จะมีสรรพคุณของมันถ้าผลิตภัณฑ์ดีเราก็อยากจะรับครับผม
อืม
อืม ทุกวันนี้ทำงานทุกวันเลยไหมคะเจ็ดวันมีวันหยุดไหม
ยังเลย
อืม
อืมไม่มีเลยครับ
เป็นอย่างนี้มาสักระยะหนึ่งแล้วเนาะ
อ่า
สองเดือน
แต่ว่า
แต่สนุกนะฮะไม่ได้แบบว่าอยากจะ
เพิ่งมี
อะไรนะครับ
ไปชาร์จแบตชาร์จพลังมาแล้ว
ใช่ <laughs> ไปชาร์จมาแล้วครับ
ใช่กลับไปชาร์จพลังมาแล้วครับผม
เออ
สี่วันครับ
สี่วันทำการครับ
ครับ
อืม
อันนี้เป็นตามสัญญาเนาะที่ที่
ยังไงบ้างเอ่ย
อะไรนะครับ
เราสัญญากับน้องเนาะว่า ถ้าครบห้าแสนห้าแสน follower จะพาไป
ใช่ใช่
อืม
ใช่เราเคยคุยตอนในไลฟ์ว่าห้าแสนเนี่ยไปเชียงรายแล้วเราเรียกเขาเรียกว่าอะไรอะเทียบไปกับ double date ไปเลยเป็น สามร้อยเค กับ ห้าร้อยเค ครับผม
อืม
เดี๋ยวจะ
อืม
ใช่
ถึงร้านแล้วจะไปไหนอีกไหมคะ
เอาจริงไหมพี่ยังไม่ได้คิดเลยอะ
ต้องรีบคิดแล้วนะเออ
<laughs> หนูนิวหนูอยากไปไหนไหมหนูบอกเขาเลยตอนนี้
ตอนนี้ตอนนี้ถึงถึงคิวหนูครับถึงคิวหนูว่าจะพาเฮียไปไหน
อืม ต่อต่อไปเป็นตาผมครับ
เอาล่ะ
<laughs> ผมก็กลับไปคิดก่อนนะครับแต่จริงๆก็มีคิดไว้บ้างแล้วแหละครับแต่ว่ายังไม่ confirm ไม่บอกไม่บอกอยู่เลย <laughs> ไม่รู้
ไปไหนอะ อ๋อ ไม่หลุดเลยเหรอ
เอออะย้อนย้อนกลับไปทริปเชียงรายทริปนี้เป็นไงบ้างคะพี่พี
เป็นไงบ้างครับ
ดีมากๆเลยครับ ดีแบบว่า ดีทั้งสี่วันเลยทั้งแบบ
เออ
ไปเที่ยวไปพักที่รีสอร์ทและที่รีสอร์ทก็แบบสวยมากๆครับ
เออ
แล้วก็ แพงมากๆด้วย
คุณไปบอกเขาอีกแล้วมันไม่ได้แพงนะ
ชอบทำไมเรื่องเงิน
ไม่แพงอะไรแพงมากแล้ว
เออ เออ
เออ
แล้วก็เฮียก็พาไป ไหว้คุณพ่อคุณแม่ด้วยครับ
อืม
พูดอย่างว่าคุณพ่อแม่ก็เขิน
เออ
<laughs> พาไปเจอครอบครัวครับ
มันเออ moment มันเป็นยังไงตอนนั้นตอนที่ไปเจอพ่อแม่เขา
โอ้ยตอนแรกที่ผม
เอออยากรู้เหมือนกัน
ที่ผม
อันนี้ก็ยังไม่ได้ทำน้องแบบจริงจัง
ที่ผมตอนที่ลงจากรถนะครับเกรงมากครับเพราะว่าไม่เคยเจอคุณพ่อคุณแม่เฮียไม่เคยเจอคนในครอบครัวเฮียมาก่อนเลยแต่พอได้ลองคุยครับก็โอ้ยทุกคนแบบน่ารักมากใจดีมากๆเลยครับคุณแม่
เกรงจำได้ว่าเกรง น้องเดินเกรง
เออ
ก็แบบ อยู่แล้วแบบใจดีเหมือนคุณแม่ผมเลย
เออเฮียเฮียอ่ะ
นี่ นี่ บางอย่างเรารู้สึกว่า ใจดีกว่าลูกตัวเองอีก
เออแสดงว่าคุณพ่อคุณแม่ก็เอ็นดูน้อง
ตอนเอาจริงตอนแรกเรารู้สึกว่า ปกติพ่อแม่พูดน้อยแต่แบบครั้งเนี้ยแบบ
อืม
เอาแขกมาบ้านอะไรเงี้ยแล้วก็คุยเยอะแล้วก็เป็นห่วงแบบเป็นใยถามทกไทยถามเนี่ยมากกว่าทุกครั้งที่แบบพาคนอื่นไปอะไรเงี้ยเพราะว่าคนอื่นก็เคยไปแล้วในดูมันดิเงี้ยครับ
อืม เออคือพิ
อืม
พี่พี่ซีตอนตอนแนะนำนี่คือแนะนำน้องว่ายังไงคะ
พิเศษสุดเลย
แนะนำน้องว่ายังไง
เออ
แนะนำแนะนำน้องกับที่บ้านว่ายังไง
แนะนำน้องจริงๆรู้จักตั้งนานแล้วครับคุณพ่อคุณแม่รู้จักตั้งนานอยู่แล้วว่าว่าเล่นซีรีส์ด้วยกันทำงานด้วยกันแนะนำก็บอกว่าก็เป็นเป็นน้องที่น่ารักเราก็บอกว่าเป็นน้องที่น่ารักก็ฝากด้วยครับอะไรเงี้ยแล้วน้องนั้นก็เป็นสไตล์คุณพ่อคุณแม่เลยฮะเพราะว่าคุณพ่อคุณแม่ผมไม่ค่อยแบบโซเชียลอยู่แล้วอะใ
อืม
อื
ช่
เออ
ม
แต่ครั้งนี้ก็ยอมแบบมีโซเชียลนิดนึง
อืม
แม่บอกอืมไม่ถ่ายแม่ไม่ถ่ายอย่างเงี้ย
อืม <laughs>
ใช่
<laughs> เออเขาเรียกหนูอะไรลูก
อืมก็เรียกเรียกหนูนิว
หนูนิว
หนู
หนู
ครับ
นิว
นิว
น่ารักมากเลยครับแล้วแบบผมชอบที่คุณพ่อเฮียทำอาหารอร่อยมากแล้วแบบ
ผมบอกแล้วผมว่าผมพูดจริงครับ
ทำอร่อยมากๆจริงๆครับแล้วแบบมีมื้อหนึ่งที่คุณพ่อทำแกงขนุนครับแล้วผมแบบไม่เคยกินแกงขนุนมาก่อนเลย
<laughs> อืม
<laughs> อันนี้ตลกดี
อืม
พอได้กินแล้วแบบผมก็ชอบครับแล้วแบบ พอจะกลับปุ๊บคุณพ่อก็ทำให้อีกมื้อหนึ่งครับแบบเห็นว่าผมชอบคุณพ่อก็เลยทำให้
อืม
ใช่อันนี้ก็ยังงงอยู่เหมือนกันว่าว่าพ่อเอาใจเหรอ
อ่า เออ
<laughs> น่ารักมากเลยครับ
นอกจากครอบในครอบครัวแล้วค่ะเห็นว่ามีออกดงออกเดทอะไรอย่างเงี้ยค่ะไปเดทกัน
น่ารักน่ารัก
ทริปออกเดท
ที่ไหนบ้างคะ
ไปเดทที่เอ่อเชียงแสนครับผมไปเอ่อโฟร์ซีซั่นครับก็
อืม
อืม
เป็นเป็นสถานที่ที่เราอยากไปมานานแล้วใช่เรารู้สึกว่ามันเราอยากดื่มด่ำธรรมชาติแล้วทางทางรีสอร์ทเองมันเป็น เขาเรียกว่าอะไรเป็น camping แบบ camping บนดอยจริงๆแล้วมันมีที่จริงมัน ถ้าถ้าคำนวณอะคำนวณในในแพ็กเกจอะเรารู้สึกว่าราคามันคุ้ม
อืม
ใช่ในแพ็กเกจนะแต่
อืม
อืม
เขาแบบรวมแพ็กเกจมันเป็นราคานี้
เออ
ถ้ารวมมันรู้สึกว่าราคาคุ้มอยู่แต่ถ้าเป็นที่พักแบบนอนคืนเดียวอะไม่คุ้มครับแต่เรารู้สึกว่า อาหารการกินหรือว่ากิจ กิจกรรมที่เขาจัดให้หรือว่ามีกิจกรรมอื่นอีกอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นอะไรที่คุ้มคุ้มค่ามากๆแล้วก็การ
อืม
อืม
จัดแต่งสไตล์ผมถามว่าใครเป็นคนออกแบบสถาปัตย์เป็นไงถามลึกมากอะไรเงี้ย
เออ
อืม
รู้สึกว่า enjoy moment มากก็อยากให้แบบ
อย่าง
ตัวเราแบบ happy อยู่แล้วแล้วก็อยากให้หนูนิวแบบ happy ด้วย enjoy ความสุขด้วย
อ่ะอย่างอย่างช้างเชิงที่ไปขี่นี่คืออยู่ในแพ็กเกจด้วยกัน
อืม
ช้างอยู่ในแพ็กเกจครับผม
อืม
เออ
อยู่ครับ
เออ
แต่อ๋อแต่แต่ไม่ไม่ได้ไม่ได้ขี่นะครับแค่
อ่ะหนูเป็นไงบ้างอะ เออแค่ไปถ่าย
ไปถ่าย
แค่ไป
รูป
รูป
ใช่ไปถ่ายรูป
ใช่ครับให้อาหารแล้วก็ไปไปดูน้องเล่นน้ำครับ
เออ อ่
เออ
แล้วน้องก็อยากอยากเล่าเรื่องนี้มาก
า เออ
มันมีจังหวะหนึ่งที่ผมถ่ายรูปกับช้าง
<laughs>
และและคนคนดูแลช้างอ่ะคนดูแลช้างเป็นมันคือการศึกษาวิถีชีวิตช้างครับ
หู
อืม
แล้วก็คนดูแลช้างแบบว่าบอกว่ากล้ามเนื้อในส่วนหูของช้างอ่ะ
หู
แข็งแรงมากแล้วผมก็เขาก็พูดมาแล้วก็เดินไปถ่ายรูปแป๊บนึงช้างตบบ้องหูผมเลย
อืม
หู <laughs> ช้างกระพือกระพือหูครับแล้วเฮียก็โดน
ครับปุ๊บ แล้วก็หูอื้อ
เออ
ใช่ครับจบแล้วครับ
เป็นไงสงสารเฮียไหมคะภาพนั้น
ไม่เห็นครับ
อ๋อเราไม่เห็นเออ
ผมไม่เห็นครับเฮียมาเล่าแต่ผมไม่เห็นน่ะ
เออ
แต่ช้างน่ารักมาก
ถ้าเราเห็นตอนนั้นเราจะโอ๋เขาไหมคะ
ก็จะเข้าไปแบบอืม
เออเป็นช้างอีกตัวหนึ่ง
เจ็บครับ
เออถามถึงทริปทั้งหมดมีแบบตรงไหนที่เราประทับใจไหมเออมีท
เออ อืม
อืม
ริปตรงไหนหรือกิจกรรมตรงไหนที่แต่ละคนประทับใจบ้าง
อืม ก็ จริงๆประทับใจทั้งทริปเลยครับทั้งแบบที่เฮียขับรถเองขับรถพาผมไปแบบทั่วไปไปเที่ยวตามจุดต่างๆของเชียงรายพาไป ไปหาครอบครัวครับแล้วก็มีอยู่อย่างหนึ่งก็ผมไม่เคยนวดมาก่อนเลยครับ
อืม
แล้ว
<laughs> ฟินฟิน
เฮียก็พาผมไปนวดครับที่รีสอร์ทนั่นแหละก็เป็นการนวดครั้งแรกของผมก็ได้นวดกับเฮียครับ
เออ เออ
อันนี้ก็ เป็น moment ที่
นอนนวดด้วยกัน
นะ
นอนนวดด้วยกันแล้วมีคนนวด
นอนนวดด้วยกันหนูเออหนูจะใช้คำว่านวดกับ
อืมครับ
เฮ้ยแต่มัน
เฮีย
อ้าวก็เอานอนนอนข้างๆกันไง
นอนด้วยกันนอนนวดคนละเตียงหนู
เอาผม
เออใกล้ๆ
เออ
ใช่ครับ
กัน
เฮ้ยแต่บรรยากาศดีมากครับเพราะว่ามัน
เออ
อืม
เป็นแบบเขาไม่เปิดเพลงอะไรเลย
อ่
อ่า
แบบดื่มด่ำธรร
า
สบาย
มชาติ
อืม
สบาย
ใช่
ค่ะ
เสียงนกเสียงแมลงครับ
ใช่
ดีมากเลย
อ่ะอย่างทริปนี้เขาบอกว่าเธอเป็นพ่อบุญทุ่มเลยแสนหนึ่งจริงไหม
พอบุญทุ่ม พี่เอามาจากไหนแล้วเนี่ย
ฉันดูมีข้อมูล
<laughs> พี่โซ อ่า
แต่
มันไม่ถ้าถ้าทริปจริงๆไม่ถึงครับ
เออ
แต่เราแค่ชอบหมอน
อ่ะ
เออ
เฮียชอบหมอของรีสอร์ทครับ
ชอบหมอนที่นอน แล้วผมก็ซื้อมาเลยสามใบซื้อกับ
เราซื้อกลับ ซื้อหมอนเขากลับ
ซื้อกับหมอนสบายมาก
อืม เออ
ใช่
ซื้อ
ก็
ครับ
ให้โนนิวด้วยไหม
อยากได้ไหม
เปล่าครับเพราะว่าอืมเพราะว่าผมไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ขอครับ
ใช่ใช่
อืมอืม
ถ้าขอก็จะให้เอาไหม
เออ
เพราะเฮียซื้อมาสามใบ
ให้
เออ
ใช่
อ่ะพี่ซีขออนุญาตถามตอนเนี้ยแฮชแท็กที่มันเคยดราม่ามันกลับมาอีกรอบนึงส่วนตัวเรารู้สึกไงบ้างคะ
ส่วนตัวเรารู้สึกไงเราเราได้ take action ไปแล้วเมื่อก่อนอันนี้สองสามปีนะครับผมรู้สึกไงก็
อืมอืมอืม อืม
จริงๆเราก็รู้สึกผิดอยู่แล้วในในสิ่งที่กระทำไปแล้วก็เรารู้สึกว่า
อืม
คน คนมันก็มีสิ่งที่ผิดพลาดกันได้อยู่ที่คนคนนั้นจะเอาสิ่งเหล่านั้นมาพัฒนาตัวเองให้มันดีขึ้นและเป็นคนที่ดีขึ้นไหมแล้วเราก็จะระวังเรื่องคอนเทนต์อะไรมากขึ้นหรือการ ปฏิบัติตัวในสิ่งที่ไม่ดีมากขึ้นใช่เรารู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่
อยากตอบเขาอยากตอบ
เรา take action ไปแล้วก็อยากให้ทุกคนแบบเข้าใจแต่ถามว่า
อืม
ตอนนั้นเราขอโทษไปแล้วตอนนี้เราก็ยังขอโทษได้อีกครับถ้าทุกคนยังรู้สึกเราก็อยากจะพูดตรงๆว่าณตอนนั้นเราแบบเป็นเป็นเด็กอยู่อะ
อืม อืมอืมอืม
มันผ่านอะไรมาหลายอย่างแล้วก็คิดได้อะไรเงี้ยเพราะว่าทุกคนก็จะมีการเจริญเติบโตของคนแต่ละคนไปเงี้ยอยู่ที่คนนั้นจะเอาความเจริญเติบโตนั้นจะไปในทิศทางไหนมากกว่า
อืม อืม
ส่วนตัวในดุมดีก็คุยเคลียร์เข้าใจกันแล้วก็อยากให้แบบทุกคนเข้าใจว่าสิ่งที่ทำไปก็ไม่ได้ตั้งใจแบบ
อืม อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์ขนาดนั้นใช่
อืมอืมจริงมันบั่นทอนเราไหมพอพอมันย้อนกลับมาอีกรอบนึงเนี่ย แบบทั้งๆที่เอ้ยเราเคยพูดแล้วเราเคยขอโทษไปแล้วอะไรเงี้ย
ถ้าพูดตรงๆว่าทุกเรื่องมันก็ <laughs> มันก็นิดนึงอยู่แล้วมันก็กระทบจิตใจอยู่แล้วเพราะละเพราะว่าเราเป็นคนอ่านคอมเมนต์หรือว่า พี่อ๊อฟเองหรือทุกคนเองอะไรเงี้ยมันก็ถามว่าบั่นทอนไหมมันก็มีบ้างเป็นปกติอยู่แล้วครับผมไม่งั้นเราไม่อยากไม่ถ้าเราไม่อยากเขาเรียกว่าอะไรอะไม่งั้นเราไม่ออกมาพูดอีกครั้งหนึ่งหรอกใช่ก็อยากให้ทุกคนเข้าใจ
อืม ค่ะ
ใช่
อยากขอบคุณแฟนคลับหรือใครที่เขาอยู่เคียงข้างเราวันนี้บ้างไหมคะ
ที่คอย support เนาะ
โอ้ยก็ขอบคุณมากๆเลยครับผมที่เขาเรียกว่าอะไรมันก็จะมีคนที่รู้จักเราตั้งแต่แรกคนรู้จักใหม่อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าคนรู้จักใหม่ก็ยังไม่เคยแบบ รู้จักเรามาก่อนอะไรเงี้ยก็แฟนคลับเก่าๆเราก็แบบช่วยแบบเออ ก็เปลี่ยนไปแล้วนะแล้วก็คอยสนับสนุนแล้วก็
อืม
support ในสิ่งที่เออมันก็ ดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆอย่างเงี้ยเราก็บอกดีสุดไม่ได้เพราะเราก็กำลังปรับปรุงตัวพัฒนาตัวเองอยู่เหมือนกันไม่ว่าในใน
อืม
ในผลงานหรือว่าในทุกด้านเลยอะไรเงี้ย
อืม
ก็ขอบคุณมากที่เป็นกำลังใจให้แล้วก็ข้อความดีๆที่แบบ push up ให้เรามี passion มากขึ้นหรืออะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าไม่มีใครไม่มีใครชอบเรื่องดราม่าหรอกครับไม่อยากให้ทุกคนแบบเข้าใจผิดหรอก
อืม อืมอืม
ใช่ เราก็ปรับปรุงตัวให้ดีขึ้นครับ
นิวหนูให้กำลังใจพี่เฮียไงบ้างคะ
เออพี่คือยังไงนะ
พอมันเกิดเรื่อง
อืม ก็ ก็กอดครับ <laughs> แต่ก็
ว้า ไหนไหนทำยังไงไหนทำยังไงทำยังไงอ่ะ
ไหนไหนอะทำไงอะ
ไม่ทำยังไงอะ
วันนั้นก็กอด
ไหนอะทำไงอะ
อยากเห็นแล้วอ่ะ
ไปแล้ว
ทำไงอะ
<laughs> อุ้ย
เออยังไง
กอดไ
โอ้
เออ
ง
โอเค
เอ้ยกำลังใจ
ประมาณนี้เหรอก่อนให้กำลังใจเขา
ครับกอดแต่ว่ากอดนานกว่านี้ครับ
นี่
<laughs> อืม
โอเคโอเคโอเค
อ่า
ขอบคุณมากๆนะครับ
ขอบคุณครับ
อ่า insert นะ insert insert ค่ะ เป็นสิบล้านรูปเลยเหรอ
ครับ
คุณเดือนคะ
อ่ะ
ได้
เรา
ได้
เรื่องคุ้มครองโลกได้ไหมอะ
อะไรนะคะ
คุ้มครองโลกเหมือนอนุรักษ์อนุรักษ์ธรรมชาติ เรื่องของว่า